คู่รักลูกสอง อดีตนางแบบสาว ฉลองครบรอบ สิบแปด ปี ไม่บ่อยนักนะคะ ที่จะได้เห็นโมเมนต์คู่หวานๆของคู่รักซุปเปอร์โมเดลตัวแม่อย่างซินดี้ สิรินยา กับสามีสุดรักไบรอนบิชอป ซึ่งทั้งคู่นั้นแต่งงานและสร้างครอบครัวมาด้วยกันเกือบสองทศวรรษ แถมยังมีพยานรักด้วยกันถึงสองคน ก็น้องเลล่าและเอเดนค่ะ ล่าสุดเป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบแปด ปี สาวซินดี้ก็ได้แชร์ภาพคู่สุดสวีทกับคุณสามี พร้อมแคปชั่นสื่อรักที่แปลเป็นภาษาไทยว่า สิบแปด ปีที่ล่องเรือไปกับคุณ มันไม่ได้เป็นแม่น้ำที่ราบเรียบเสมอ จะมีพายุเกิดขึ้นที่ขอบฟ้าอย่างแน่นอน แต่เราก็เข้าใจสิ่งนี้ ขอบคุณที่เป็นคุณและสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อฉันและลูกๆ รักคุณนะ แอท ไบรอนบิชอป แฮชแท็กสุขสันต์วันครบรอบ แฮชแท็ก สิบแปด ปีที่แต่งงาน แฮชแท็ก ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ด้วยกัน